สวัสดีครับผม ผมชื่อหนึ่งนะครับ วันนี้อยากมาแนะนำวิธี หาหุ้น ที่ มันจะเติบโตในอนาคตสำหรับเล่นหุ้นต่างประเทศนะครับ ก็คือ ทุกวันเนี้ย มันจะมีหลายกองทุนใช่ไหม แล้วกองทุนนะครับเขาจะมีบทวิเคราะห์ บอกว่าในปีถัดๆไปอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่จะมาเป็นเทรนด์หรือมาเป็นกระแสของโลกนี้ได้ ซึ่งในที่นี้ผมเลือกกองทุน ARK นี่นะครับ มาเป็นไอเดีย ทำไมผม เลือกกองทุน ARK ผมจะให้ดู คือตัวกองทุน ARK เนี่ยครับเขาจะมีหลาย หลายกองทุนย่อยเนาะอ่ะลองให้ดู performance ของแต่ละกองทุนย่อยของเขาเลยดีกว่า อ่ะ ARKK เนี่ย ARKK ไอตัวนี้ ARKK นะครับ นี่กองทุน performance เขาเป็นไง สูงมากเนาะ ARK เนี่ยเอาไปดูกันต่อไป ARKG นี่ก็พุ่งสูง ARK W นี่ก็สูง ARK F ARK Q อันนี้ก็พุ่งสูง แล้วก็จะมีพวก 3D print อะไรเงี้ย คือเอาง่ายๆ ผมอะ เอา Big Idea จากกองทุนเนี่ยมาเพื่อหาหุ้น แล้วทีนี้ Big Idea เนี่ย ตัวนี้เป็นไฟล์ Presentation ว่า เขาจะสรุปความคิดเห็นแหละว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งบางคนไม่เก่งภาษาอังกฤษ อาจจะหาข้อมูลยากนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเราหมุนมาดูตรงนี้คร่าวๆแล้วกันว่า อะไรที่มันน่าจะเป็นกระแส ในช่วงปีถัดไปนี้ ตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็จะเป็น list ต่างๆ นะ ซึ่ง ตรงเนี้ยจริงๆมันก็ยังผมมองว่ามันยังเข้าใจยากอยู่นะ ถึงคุณอ่านไปคุณก็ไม่รู้ว่าจะซื้อหุ้นอะไรดี ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมมีทางลัดมาให้ วันนี้แหละ ที่อยากมานำเสนอก็คือทางลัดเนี่ยแหละครับ ก็คือ เราจะเอาหุ้นที่กองทุนพวกเนี้ย เขาซื้อใช่ไหม แล้วเราจะเอาไปเป็น list ของเรา แล้วหาจังหวะซื้อขายตามจังหวะของเราเองอีกทีหนึ่ง วิธีดูหุ้นที่เขาถือดูยังไง ก็คือหนึ่งเข้าเว็บเขาเลยนี่ ark-fund.com นี่นะครับ แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเขามีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกองทุน มีอยู่เจ็ดเนาะใช่ มีอยู่เจ็ดกองทุนแล้ว สมมุติว่า เจ็ดกองทุนแล้วแต่ละกองทุนอ่ะ คือเขาจะลงทุนในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันไป เช่นอันนี้ก็ลง Innovation อันนี้ Autonomous Technology and Robotics อันนี้ Next Generation Internet ก็ตามชื่อเลยต่อไป Genome Genomic Fintech หรือ 3D Printing Israel Innovative Technology Israel Innovative Technology นี่เขาเก่งมากนะครับ ประเทศอิสราเอลเรื่อง Innovative นี่ มีหน้าเขาเลยมาทำเป็นกองทุนเนาะ อ่ะ เขาก็แบ่งเป็น2ตระกูลตรงนี้เนาะเป็น Index กับ Active ผมจะไม่เจาะลึกตรงนี้นะแต่ผมจะเจาะลึกวิธีหาหุ้นให้ดีกว่า ซึ่งอ่ะสมมติเราสนใจตัวนี้ใช่ไหมครับ Innovation ETF เราเข้าไปดูว่าเขาจะมีหุ้นอะไรบ้างนะเราก็เลือกตรงนี้แล้วเลือก ARKK นี่เนาะ ปึ๊บเข้ามาแล้วเราลงมาเลยหมุนง่ายๆลงมามาดูตรงนี้ Fund Holding PDF หรือ CSV ก็ได้แต่ผมแนะนำ PDF ดีกว่าดูง่ายกว่า ปุ๊บเรามาดูว่ากองทุนเนี้ยถืออะไรบ้างกดคลิกเข้ามาเลยปุ๊บมันจะโหลดหน้านี้อ่ะมาละ list ที่กองทุนก็ถือ วันที่5เดือน2ปี2021นะเขามีอะไรอยู่ในพอร์ตเขาบ้างก็จะมีหุ้นตรงนี้เทสลาอย่างนี้ตัวย่อคือตรงนี้นะครับ ปุ๊บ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 มีเต็มเลย50หุ้น55หุ้น อันเนี้ย หน้าที่เราก็วิธีเราเลือกหุ้นเราก็แค่ copy พวกนี้ทั้งหมด ไปลงใน list ของเราเช่นอย่างผมใช้ Trading View ผมก็จะสร้างเป็น list มาเลยว่าจะเก็บหุ้นของกองทุนอะไรไว้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย เก็บกองทุนอะไรบ้างเช่น ARKK เมื่อกี้ผมก็ list มาเรียบร้อยแล้วผมก็ก๊อปมาใส่เลยว่าเขามีหุ้นอะไรบ้างแล้วก็มานั่งดูกราฟ ตัวไหนเข้าหน้าเทรดเราก็เข้าไปซื้อเลย ประมาณนั้นคืออันนี้ก็เป็นหนึ่งอุตสาหกรรมที่เขาเลือกมาซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยเขามีทั้งหมด7อุตสาหกรรมใช่ไหมครับ คือก็แล้วแต่วิธีรูปแบบการเทรดของเรานะว่าเราอาจจะชอบบางอุตสาหกรรมเป็นหลักเราก็จะลงทุนแค่นั้นหรือว่าเราไม่มั่นใจตัวเองเราก็ลงทุนตามทุกอันก็ได้อาจจะแบ่งงบแล้วก็ซื้อตามกองทุนอย่างละตัว2ตัวอะไรก็ว่ากันไปอันนี้แล้วแต่วิธีของแต่ละคนเนาะเพราะผมไม่จะไม่ได้มาลงเรื่อง ว่าเราจะซื้ออันไหนเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ผมจะ สอนวิธีที่ว่าเราจะเอาหาหุ้นมาจากไหนเพื่อไปซื้ออีกทีดีกว่า ซึ่งเมื่อกี้ผมก็สอนวิธีอันนี้ไปแล้วคือ แล้วสมมุติว่าเรา list ไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวผมสอนวิธีเอาใส่ให้ สมมุติผมยังไม่ได้ทำ list ตัวนี้ของ Israel Innovative Technology นะผมก็เข้ามาจะกดตรงนี้ก็ได้นะหรือกดตรงนี้แล้วเลือกอิสราเอลก็ได้เพราะว่าของ2อันล่างเนี่ยมันจะอยู่ตรง Index แต่5อันบนเนี่ยจะอยู่ตรง Active โอเคผมมาดู IZRL นี้แล้วกันเพื่อผมก็เข้ามา ก็คือกองทุนนี้จะเน้นลงทุนไปยังอิสราเอล ของ Innovative Technology ของอิสราเอลนะครับก็ผมมาดู PDF ตรงนี้ ผมก็ดูว่าเขาถืออะไรบ้างมี62ตัวได้ ผมก็ก๊อปชื่อเอาตัวแรกเลย copy GILT เนาะเราก็ไปสร้าง list ใน Trading View แล้วก็กดตรงนี้แล้วกดสร้างรายการใหม่ ชื่อกองทุนอะไรผมลืมอิสราเอล ผมก็พิมพ์ตาม ETF ผมก็ตามพิมพ์ตามชื่อไปเลยปึ๊บ ผมจะได้ list ตัวใหม่แล้วแล้วผมก็ใส่ชื่อหุ้น เมื่อกี้ผม copy มาแล้วชื่อ GILT แล้วกด enter หรือจะกดบวกตรงนี้ก็ได้ปุ๊บผมกด enter นะในที่นี้ถ้ามันขึ้นเข้ามาแล้วมันจะเด้งขึ้นอย่างนี้มันก็จะ list เข้ามาแล้วหุ้นแล้วผมก็ไปดูตัวถัดไป ไม่ใช่หน้านี้ ไอตัวนี้ EMCO ผมก็พิมพ์ EMCO แล้วก็ enter ปุ๊บ เด้งเข้าไป แต่ว่าบางทีมันจะมีหุ้น ชื่อซ้ำกันหลายตัวนะครับ เราต้องระวังให้ดีก็เรามาดูชื่อตรงนี้ก็ได้ E&M Computing E&M Computing นะE&M Computing ไม่แน่ใจว่าตัวไหน แต่น่าจะเป็นตัวนี้เพราะตัวนี้มัน E&M อันนี้เป็น EMCO เลย ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ อ่ะ อันต่อไป PERI PRI ปึ๊บน่าจะตัวนี้แหละ คิดว่าหรือเปล่า ไม่มั่นใจ ใช่ครับตัวนี้เนี่ยครับผม ก็ใส่หุ้นอย่างเงี้ยลงไปจนให้ครบจนแบบ ครบ list อย่างเงี้ย แล้วเราก็มานั่งสแกนหุ้นที่เราอยากซื้อเอาเอง ก็ วิธีคร่าวๆมีประมาณนี้ซึ่งกองทุนพวกเนี้ยที่เขามีอ่ะ มี5กอง7กองทุนนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะลงทุนตาม Big Idea นี้แหละ ทีนี้แหละเราก็คือวิธีเนี้ยผมเชื่อว่ากองทุนอ่ะเขาคัดหุ้นมาอย่างดีแล้ว เนาะคือบางคนอาจจะเอา list แล้วไปดูผลประกอบการของแต่ละบริษัทในแต่ละกองทุนอีกทีนึง แต่อันนี้ วิธีเลือกหุ้นมาคร่าวๆโดยเราเชื่อว่ากองทุนนี้ เขาคัดหุ้นมาดีแล้วเพราะเราอ้างอิงมาจาก performance ของราคากองทุนที่เขาขึ้นอยู่ตลอดเลยเนาะ นั่นแหละถ้าเราเชื่อตรงนั้นเราก็จะสามารถใช้วิธีตรงนี้ในการคัดหุ้นได้แล้วเราก็ไปเทรดตามหน้าเทรดของเราเอง ก็ วันนี้ก็จะมีเนื้อหาประมาณเท่านี้ขอให้ทุกคนมีกำไรในการซื้อหุ้นเมืองนอกนะครับ ขอบคุณครับ